ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทั้งหลายเออมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งนาหญ้าไนนะครับเด้อว่ามันสิตอบโจทย์ผมได้บ่ สำหรับหน้าน้ำแล้วมาเฮ็ดเป็นนาหญ้าบัดทีนี้นะ มันสิทนน้ำได้อีหลีบ่ เนี่ยผมกำลังสิพาไปเบิ่ง น้ำท่วมสิบห้ามื้อสิบห้าคืนพี่น้อง เจ้าว่ามันสิยั่งบ่ ไปไปเบิ่งนำกันลุย ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สิบหกครับผมเป่งน้ำออกเรียบร้อยครับข้างล่างผมเนี่ย เป็นหน้าหญ้าไนทั้งเบิดครับหาไรเด้อครับเด้อ เบิ่งผมสิพางมเบิ่งนี่นี่แหละนี่ทั้งหลังเนี่ยนี่แหละครับ นาหญ้าไน อือ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเห็นเป็นดำๆนะครับเพราะว่าหญ้าถึงน้ำท่วมเนาะมันก็จะมีขี้ตมขี้หยังจับเนี่ย นี่นี่นี่ ยังอยู่ได้ครับยังบ่ทันตายนะครับนี่นะ พี่น้องเห็นบ่ เขายังไม่ตายนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีเหี่ยวๆบ้างนะครับเด้อ เขาพร้อมจะลุกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับดูได้เลย แต่ว่าขอสำคัญต้องเป่งน้ำให้แห้งครับ เพื่อจะให้เพิ่นได้แท่งขึ้นมาใหม่ นี่ผมกำลังเร่งระบายน้ำครับ ท่วมสิบห้าวันนะครับเนี่ย พี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดา สำหรับพี่น้อง ท่านใดที่ว่า หาหญ้าตอบโจทย์หน้าน้ำ สิมาเห็นหน้าหญ้าก็ หญ้าในนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้หลายเติบอยู่ครับ ทนน้ำได้นานครับนี่ผมปลูกแค่สิบสี่มื้อ สิบสี่มื้อแล้วก็น้ำท่วม ได้ซ้ำนี่แหละครับ ถ้า สมมุติว่ามันใหญ่เป็นเดือนแล้วนี่แห้งสิบ่เป็นหยังเลยครับพี่น้องเนี่ย อายุแค่สิบสี่วันโดนน้ำท่วมนะครับเนี่ย พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งครับถ้าผู้ใดอยากกัน หาหญ้าไปปลูกอะ ผมว่าตอบโจทย์อยู่ครับตัวนี้หญ้าในครับหญ้าใน จากเมื่อที่ผมปลูกมานี่ก็รวมๆกันแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีครับสิบสี่บวกสิบห้าบวกหนึ่งวันนี้เป็นสิบหก รวมกันแล้วสามสิบวันพอดีนะครับ ถือว่าตอบโจทย์หลายเติบครับ สำหรับผู้ที่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ นี่ครับเป็นการ ระบายน้ำออกนะครับ กำลังเร่งระบายออกอยู่ครับเนี่ย เป่งออก เบิดมือเบิดคืนเลยครับ แต่ว่ามันมีน้ำข้างบนไหลลงมาน้ำเนี่ยมันก็เลย บกแห้งซ่าได้จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็ปล่อยให้มันแห้งคักเลยครับเลยนะแห้งเท่าใดแห้งดีครับ เพราะว่าน้ำท่วมไม่ยานเพิ่นบ่ฟื้น